เมอเรียลและคอเรจพยายามจะปลูกผักเพื่อเป็นอาหารแต่ทว่าที่โนแวร์แห่งนี้ก็ไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้ทันใดนั้นก็มีลมพัดใบปลิวโฆษณาที่บอกว่ามีอาหารฟรีตลอดชีวิตเพียงแค่โทรไปตามเบอร์ที่เขียนไว้ หลังจากที่พวกเขาติดต่อไปบริษัทก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะให้พวกเขา มาเป็นอาสาสมัครเพื่อทดสอบสินค้าให้โดยพวกเขา จะต้องทำการเพาะปลูกอยู่ในโดมขนาดใหญ่แล้วพนักงานก็มอบเมล็ดพันธุ์ที่บริษัทคิดค้นให้เมอเรียวก่อนที่จะส่งพวกเขาเข้าไปในโดมทันใดนั้นพนักงานก็เชื่อมลูกบิดประตูไม่ให้มันสามารถเปิดได้อีกพร้อมกับหันมายิ้มแล้วโบกมือให้พวกคอเรจ จากนั้นอูทิชก็หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป ซึ่งทันทีที่พวกเขา กดปุ่มเพื่อให้โดมเริ่มทำงานพายุก็ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนที่ฝนห่าใหญ่จะเทลงมาในโดมทำให้พวกคอเรจต้องรีบเข้าไปหลบในบ้าน หลังจากนั้นไม่นานพายุก็สงบลงเมื่อพวกคอเรจเปิดประตูออกมาก็พบว่าเมล็ดพันธุ์ที่พวกเขาหว่านไปเมื่อกี้ตอนนี้มันได้เติบโตกลายเป็นสวนผักที่อุดมสมบูรณ์อย่างไม่น่าเชื่อเมอเรียวจึงชวนหมาน้อยออกไปเก็บผักมาทำอาหารกัน ขณะที่เมอเรียวกำลังเก็บผักอยู่นั้นเธอก็ได้ยินเสียงคล้ายกับผึ้งดังออกมาจากผลมะเขือเทศแต่เรื่องประหลาดก็ยังไม่จบแค่นั้นขณะที่คอเรจกำลังดมกลิ่นต้นถั่วลันเตา จู่ๆมันก็เกิดมีชีวิตขึ้นมาและแยกเขี้ยวออกพยายามที่จะกินเจ้าหมาน้อยทำให้คอเรจตกใจมากมันรีบวิ่งมาบอกเรื่องที่เกิดขึ้นให้เมอเรียวได้รับรู้แต่เมื่อเธอหันกลับไปต้นถั่วลันเตามันก็กลับเป็นปกติเมอเรียวจึงคิดว่าเจ้าหมาน้อยคงจะหิวเลยดึงต้นถั่วขึ้นมาทั้งต้นก่อนที่จะเดินกลับเข้าบ้านไป ขณะที่เมอเรียวกำลังทำอาหารเย็นอยู่เธอก็พบว่าน้ำมันมะกอกมันหมดพอดี เลยวานให้เคอเรจไปหยิบให้แต่พอเคอเรจหันหลังไปเพียงครู่เดียวเสียงร้องของเมอเรียวก็ดังขึ้นต้นถั่วมันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งและพยายามที่จะนำเมอเรียวไปทำเป็นอาหารเจ้าหมาน้อยจึงรีบเข้าไปช่วยเธอโดยการสาดน้ำมันมะกอกใส่จนเธอสามารถหลุดออกมาจากการรัดของต้นถั่ว ก่อนที่เจ้าหมาน้อยจะอุ้มเธอรีบวิ่งหนีออกมาจากครัว เมอเรียวพยายามบอกกับอูทีชว่าผักมันต้องการที่จะกินเรา แต่เขาก็ไม่ฟังพร้อมกับบอกว่าถ้าเธอไม่ทำให้กินเขาก็จะหากินเองแล้วยกหัวกระหล่ำปีขึ้นมา ทันใดนั้นกะหล่ำปีมันก็แยกเขี้ยวออกมาอย่างสยองก่อนที่ขากรรไกรคู่ยักษ์จะงับเข้าไปที่หัวของอูฐทีทำให้เขาดิ้นด้วยความทรมานจนเมอเรียวต้องใช้ที่นวดแป้งฟาดมันเพื่อช่วยสามีเป็นจังหวะเดียวกัน กับที่ต้นถั่วมันพังประตูครัวออกมาได้พวกเคอเรชจึงวิ่งหนีออกมานอกบ้านและพยายามที่จะพังโดมเพื่อหนีออกไป แต่มันก็ไม่เป็นผล ทันใดนั้นฝูงมะเขือเทศที่มีเหล็กในก็บินเข้ามาแล้วรุมต่อยไปที่อูฐทีจังหวะนั้นเคอเรชก็เหลือบไปเห็นซองเมล็ดพันธุ์บนพื้นก่อนที่จะหยิบมันขึ้นมาอ่านทำให้เขา พบว่ายีนของผักกลายพันธุ์พวกนี้มีส่วนผสมของแตนงูเหลือมและปิรันย่าอยู่ ทันใดนั้นเมื่อเรียวก็ถูกพวกผักล้อมเอาไว้ คอเรชจึงต้องช่วยด้วยการกดปุ่มเปิดใช้งานโดมทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนเป็นหิมะตกจนสามารถแช่แข็งพวกผักเอาไว้ หลังจากนั้นทุกคนก็กลับเข้ามาในบ้านและใช้ไม้ตอกปิดประตูหน้าต่างทั้งหมดแต่ทว่าก็มีกระหล่ำปีหัวหนึ่งที่มันได้แอบอยู่ในทีวีก่อนที่มันจะพุ่งออกมาหาอูทีในจังหวะที่กระหล่ำปีพุ่งเข้ามามันก็ได้กลิ่นบางอย่างโชยออกมาจากเท้าของเขา มันจึงเปลี่ยนใจ งับไปที่เท้าของเขาเต็มแรงทำให้อูทีต้องสลัดมันหลุดออกไปกับรองเท้าขณะเดียวกันหิมะด้านนอกก็เริ่มละลายทำให้พวกผักกลายพันธุ์กลับเข้ามาเล่นงานพวกเขา พวกเคอเรชจึงต้องหนีขึ้นไปบนบ้านเจ้าหมาน้อยพยายามหาของต่างๆเพื่อมาต่อกรกับพวกผักแต่มันก็ไม่เป็นผล แม้กระทั่งวัวที่มันนำมาหวังให้ช่วยกินผักมันก็ถูกพวกผักรุมกัดกินจนเหลือแค่กระดูกหลังจากนั้นพวกผักก็พังประตูเข้ามาหาพวกเขา จังหวะนั้นเคอเรชก็ได้กลิ่นเหม็นจากถุงเท้าของอูทีชทำให้มันนึกย้อนกลับไปในตอนที่กะหล่ำปีเล่นงานอูทีชซึ่งดูเหมือนพวกมันจะชอบกลิ่นเหม็นเจ้าหมาน้อยจึงเอาถุงเท้าเน่าของอูทีชมาบีบใส่ที่ฉีดพ่นก่อนที่จะนำมันไปพ่นใส่พวกผักกลายพันธุ์พอพวกมันได้กลิ่นเหม็นออกมาจากพวกเดียวกันจึงเข้าไปกัดกินกันเองจนมีเศษชิ้นส่วนกระจายไปทั่วห้องนั้นสุดท้ายโดมก็ถูกนำออกไป ทำให้ครอบครัวของเคอเรชปลอดภัยอีกครั้ง